สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวหลอดตัวใหม่นะครับ ที่ผม ได้มา ตัวนี้เป็นหลอด 6K4 นะครับผม ตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada ราคา 129 บาท คู่ละ 129 บาทเองนะครับ ตัวนี้ก็สั่งมาจาก Lazada ตัวที่เป็น LazMall ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นหลอด 6K4 หลอดของจีนนะครับ นี่ พอดีว่าผมจะเอามาแทนตัวนี้ มาแทนตัวหลอด 6K5 เอ้ยไม่ใช่หลอด 6J5 นี่หลอดเดิมมันเป็นเบอร์ 6J5 นะครับ ซึ่งพวก 6J5 6J1 มันจะใช้ขนาด ของขาเหมือนกัน ตอนแรกอันจริงๆตัวนี้ผมได้มานานแล้วแหละครับไอหลอด 6K4 เพราะว่าผมตั้งใจว่าจะซื้อมาเปลี่ยนตัวนี้ ตัวที่เป็นหลอด 6J9 แต่ว่าผมซื้อมาผิดผมจำหลอดผมผิดผมนึกว่าไอ้หลอดตัวนี้มันเป็น 6J1 ผมก็เลยสั่งมาผิดซึ่งตัวนี้เป็นหลอด 6J9 มันจะมีขนาดใหญ่กว่ามาก ขนาดใหญ่แล้วก็ขาข้างล่างมันจะไม่เท่ากันนะครับ ผมว่าตอนแรกผมจะมากะเปลี่ยนตัวนี้แหละตั้งนานแล้ว ผม ก็เลยไปเก็บไว้ เพิ่งมานึกได้วันนี้ผมก็เลยเอามาลองกับหลอดตัวนี้ดู กับ tube amp ตัวนี้ โอเคจริงๆผมก็ได้มาลองฟังดูคร่าวๆสักเมื่อกี้แล้วแหละครับรู้ว่าเอกลักษณ์เสียงมันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวผมจะมาเปิดใส่ลำโพงให้ฟังดีกว่าเพราะว่าผมไป test กับ ตัว หูฟังผมแล้วครับผม ตอนนี้เป็นหลอดจีนนะครับเดี๋ยว ผมจะทำการติดตั้งแล้วก็ไปทำการ test ให้ฟังเสียงดูเลยนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงจะดีกว่าตัวหลอด 6J1 มากไหมนะครับเดี๋ยวลองดูราคาแค่ 129 บาทต่อคู่หนึ่งเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมโอเคเดี๋ยวไปลองกันเลยครับผม โอเคครับผมก็ได้ทำการติดตั้งหลอดเรียบร้อยจะเห็นได้ว่าเปิดเครื่องแล้วจะมีขด ลวดตรงนี้มันร้อนนะครับมันกำลังทำงานอยู่ โอเค เรามาดูเซตลำโพงผมก็ใช้เซตเดิมนะครับเป็นเซตลำโพง 6.5 ทั้งตัว ตู้เสียงกลางแล้วก็เสียง sub โอเค ในส่วนของ system ก็จะมี ผมใช้ตัวขยายเป็น ZKTB 21 นะครับ นี่ ตัวในส่วนของซับวูเฟอร์ผมก็ปรับตรง EQ แล้วก็ Volume ไว้ตรงกลางเลยไว้ตรงประมาณ 50% ของลำโพงซ้ายขวา ก็ในส่วนของเสียงแหลมผมจะปรับไว้สุดนะครับในส่วนของเสียงเบสผมจะปรับไว้กลาง แล้วก็ volume ผมจะปรับไว้ประมาณ 30% โอเคในส่วนของตัว แอมหลอดตัวนี้ทันหลอดตัวนี้ ในส่วนของตัวเบส ตัวเบสตรงนี้ผมก็ปรับไว้ประมาณ 60% ตัวเสียงกลางตัวนี้ผมก็ปรับไว้ประมาณ 60% ในส่วนของตัว volume ผมปรับประมาณ 50% แต่ว่าจะปรับ volume ก็ลดหลั่งตามเพลงไปนะครับ เพราะว่าบางเพลงมันต้องปรับให้สมดุลกัน ไม่งั้นมันจะมีเสียง noise นะครับ เพราะว่าผมใส่หลอดตัวเนี้ยไอตัวหลอดตัวใหม่ มันจะมีเสียง noise ขึ้นมานะครับ ซึ่งหลอดตัวเก่าที่เป็นหลอด 6J1 มันจะไม่มีเสียงครับ เดี๋ยวผมจะแนบให้ฟังเสียง noise นี่ครับ ถ้าผมเร่ง volume ขึ้นมา ในส่วนของ ZKTB 21 มันก็จะมีเสียง noise ขึ้นมา แต่ว่าถ้าผมเร่งตัวนี้มันก็จะไม่มี แต่ว่าเสียงมันจะแตก ผมก็เลยปรับไว้ราวๆนี้ นี่ครับ ในส่วนตอนที่ผมใส่ 6J1 มันไม่มีเสียงนะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ จะไม่เป็นการเสียเวลา โอเค มาลองเพลงแรกกันนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพลงกันบ้างนะครับ
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take
โอเค จบไปสำหรับเพลงแรกนะครับผม เรามาฟังเพลงที่ 2 กันต่อเลย โอเคครับ จบไปสำหรับเพลงที่ 2 เดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปให้ฟังนะครับ มาฟังอีกสักเพลงกัน โอเค ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็พอจะรู้เรื่องขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมขอเบาเสียงลงรำคาญน้อย <laughs> ถึงจะมีแต่ก็ มันก็ไม่น่ามีครับเนาะโอเค จากที่ฟังไปทั้ง 3 เพลงนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับหลอดตัวเดิมที่เป็นหลอด 6J1 ผมว่าไอ้หลอดตัวเนี้ย เสียงดีขึ้นมาพอตัวเลยนะครับ เพราะว่า เอกลักษณ์ของหลอดตัวเนี้ย มันจะอยู่ที่เสียงแหลมมันจะไม่จัดจ้านเท่าหลอด 6J1 ที่หลอดติดมากับตัวเครื่องตัวนี้ แล้วก็เสียงแหลมจะไม่จัดจ้านเท่า แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะมากครับ แล้วก็เสียงกลางนี้ก็ยังไม่หนีห่างจาก 6J1 เท่าไหร่ก็ยังอยู่ประมาณกันครับ อยู่ราวๆกันไม่ได้เด่นขึ้นมาก ก็ถ้า10ถ้าเต็ม10ก็ให้สัก8ครับ สำหรับเสียงกลาง ส่วนเสียงเบสเสียงทุ้มที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ หลอดตัวเดิมเนี่ยสังเกตได้ว่าผมจะปรับเบส ตัวนี้สุดเลย นะ แต่ว่าตอนนี้ผมปรับแค่ 60% ก็ดังมากแล้วนะครับ แล้วก็ผมต้องลดตัว เบสในส่วนของ TB21 ลงด้วย ตอนแรกตอนที่ผม test ช่วงก่อนผมจะปรับสัก 60% แต่ว่าผมจะลดมาเหลือ 50 ไม่งั้นเบสมันจะหนักมาก เพราะว่าไอ้หลอดตัวเนี้ยเบสมันจะมาค่อนข้างเยอะ ครับ จากที่ผมสังเกตมา ครับ ก็จะสรุปได้เลยว่าหลอดตัวเนี้ยเด่นที่เสียงเบส เสียงสูง แต่ว่าเสียงกลางจะอยู่ในระดับพอดีพอดีครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ขึ้นมา มากกว่าหลอด 6J1 ก็คือ หลอด 6K4 ตัวนี้ 6 ขีดเดี๋ยวนะครับ 6K4 นึกว่าจำผิด หลอด 6K4 ตัวนี้มันจะได้เสียงมิติขึ้นมานิดนึง ก็คือเวทีครับ stage มันจะเพิ่มขึ้นมามากกว่าหลอด 6J1 เวลาไปฟังเพลงพวกที่เกี่ยวกับ เป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นละครเวทีเสียงมันจะดีขึ้น เท่าที่ผมจับสังเกตอาการมานะครับ ว่ามันจะเห็นได้ในส่วนที่ฟังเพลงที่ 2 กับเพลงที่ 3 ครับผม แต่ว่าในส่วนของคนร้องที่เป็นเพลงที่ 1 ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ ยังไม่มากยัง กลางๆ แต่ว่าเสียง แยก เครื่องดนตรีในเพลงที่3เงี้ยมันสัฟังก็ ฟังในเพลงที่2พูดผิดก็จะฟังสนุกครับผม ในส่วนของเพลงที่3ก็จะเห็นว่าเสียงเบสมันจะไม่มาปนกับเสียงใส เสียงสูงเลย ก็ จัดได้ว่าคุ้มราคาครับกับราคาแค่129 บาท <laughs> ดีกว่าหลอดที่ติดมากับเครื่องเยอะมากครับ หลอดที่ติดมากับเครื่องผมว่ามันเสียงมันใสมันแหลมเกินมันฟังไม่สนุก มันทรมานหูครับ แต่ก็จะมีข้อติหรือว่าข้อสังเกตอยู่นะครับ ก็คือถ้าเอาไปใช้กับหูฟังที่เป็น full size ที่ผมใช้ก็คือ Philips X1S ก็ยังขับไม่ออกครับ ยังเสียงแผ่วๆยังเสียงแผ่วๆอยู่ <laughs> ยังขับไม่ออก แต่ว่าผมลองไปใช้กับหูฟังตัวเล็ก Fael ผม ก็ ขับเหลือๆนะครับ เปิด 50% นี่ก็ดังหูจะแตกแล้ว ที่เป็นหูฟัง earbud ธรรมดา แต่ว่าถ้าเป็น full size ครอบหูขับยังไม่ออกครับ <laughs> ผมก็ยังหาวิธีแก้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะสั่งหลอดมาเพิ่มครับ มาลองดูตัวนี้ ผมกำลังมองหาหลอด มาทดแทนอยู่ครับ ว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหม แล้วก็เดี๋ยวผมมองหาเวลาว่างก่อน ผมจะแกะดู แล้วก็จะดูเบอร์ op amp เผื่อจะได้เปลี่ยน op amp ตัวนี้ด้วย ถ้าเปลี่ยน op amp แล้วเสียงกำลังขับน่าจะเยอะขึ้นนะครับ ต้องลองดูต้องลองดู เพราะว่าอะแดปเตอร์พอนะครับ เพราะว่าผมใช้อะแดปเตอร์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์ตัวนี้ เพราะว่าตัว requirement ตัวนี้มันให้ requirement 2 แอมป์ก็คือผมใช้ 3 แอมป์มันเหลือๆอยู่แล้วแหละครับ ครับผม ก็ ถือว่าโอเคนะครับผมเอามาใช้คู่กับตัว TB21 ได้ เพราะว่า TB21 มันจะขาดเสียง แหลม เสียงใส เอามาเพิ่มให้ตัวนี้ได้ ก็ถือว่า match กันดีครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่น่าเกลียดกับเพิ่มขึ้นมาราคา 129 บาท เพราะว่าไอตัว 6J1 ไม่ไหวจริงๆครับ <laughs> ไม่แนะนำให้ฟังมาก ยกเว้นใครที่แบบชอบเสียงใสแบบใสกิ้งจริงๆเนี่ยครับ เอาไปฟังกับพวกหูฟังตัวเล็กพอได้ครับ แต่ว่าหูฟังตัวใหญ่ก็ยังไม่รอดสักหลอดครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะต่อไปจะเป็นหลอดอะไร เดี๋ยวผมขอเวลาหาสั่งก่อนครับผม ครับ ถ้างั้นคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมมากครับ ถ้าชอบก็ กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่รับชม